ห้องนั้นมันยืนทำไมวะ
ไม่ทำอย่างนี้ คนอ่านนี่ตีหัวหมาแตกเลยเจ็บป่ะเจ็บป่ะ
ไอสัตว์บอกเจ็บ
นี่ดูเขาเรียกความพยายามดูดูความพยายาม
เฮ้ยเฮ้ยอาร์ตเล่นเหี้ย
ทำไมแม่งสนจังวะ
เฮียนักบาสอะ
ใครวะเนี่ย
นั่งพูดมาก
เล่นท่าเดิม
ให้กับ
มึงจะให้เขาเล่นท่าใหม่ไปไหน
เฮ้ยพอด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 ด้วยพอดด้วย
คุย
เขียนเลยเขียนตรงนี้เลยเรียกสิริ
มันกากอ่ะเครื่องเยี่ยเหน่งมีไวรัส
ไอ้สัตว์เอ้ยส่งมีมาแล้วเครื่องแหลกเครื่อง
แล้วพอกำลังจะถ่ายเสร็จส่องไปที่ทอสอง จบแล้วพอ ไอเชียเขาส้นตีน เวลาเล่นวิดีโอมันไม่กระตุกเนี่ยหรอ
กระตุกบ้างแต่ไม่หรอก เมื่อเล่นในคอมมันจะดี
ไม่ได้สองพันเลยสองพันสองพันค่าซ่อมเลย
วายซื้อมือสองมา
ไอสัตว์กูเมื่อยแล้วเนี่ย
จะส่งเป็นยังไง
วายทำเครื่องเขาค้างนี้ไม่ส่งอ่ะ
ประเสริฐ
รวยไอ้เหี้ย
ภาพเช้าอ่ะ เขียนเลยเขียนเลยเขียนเลย โคตรเฟี้ยวอ่ะ จบเย็ดแน่
จานสำรวย